เป็นตัวถ่านอยู่ข้างในนะถ่านอยู่ข้างในแล้วก็ ทำหน้าที่เช็คแล้วก็จะมีตัวลำโพงเนี่ยจะเป็นตัวร้องบอกว่ามันมีไฟรั่วออกมาหรือเปล่านะครับตรงไหนมีไฟวิ่งหรือเปล่า ที่มันก็เสี่ยงนะเสี่ยงเราโดนไฟดูดนะ ก็งูของไทยก็ยังดีนะของไทยก็ยังดีดีกว่าจีนนะ
ชีวิตชีวิตอะไรชีวิต
จืด จะเห็นหน้าจอมันจะมีเลขวิ่งนะครับแต่เมื่อขั้วบวกกับขั้วลบเนี่ยมันชนกัน มันจะขึ้น00นะครับ 00เนี่ยแสดงว่าไฟเนี่ยมันวิ่งหากันจากสีดำมาสีแดงจากสีแดงมาที่ขั้วบวกแล้วก็มาจิ้มที่ขั้วลบนะครับ เราจะรู้ว่าสายไหนคือสายไหนอะอย่างอันนี้มันไม่ใช่สายของมันนะครับเลขมันก็จะวิ่งอยู่ เหมือนขั้วบวกกับขั้วลบอะมันไม่ได้มาชนกัน ถ้าจิ้มแบบนี้ มันจะขึ้นที่00นะครับเราก็จะรู้เลยว่าอันนี้ ก็คือตัวสีเทา ใช้ได้สายสีดำที่ผมสับไว้เมื่อกี้นะครับ ดำขาด มันก็เลยมาออกที่ขั้วไม่ได้ เพราะบางทีผมเคยจิ้มแล้วแล้วไฟมันมาที่ตัว ที่หนีบนี่แหละโดนมือเราสะดุ้งเลย
อ๋อคลิปหนีบ
ถ้าเป็นแบบนี้บางทีเราไม่ต้องถึงปลั๊กอะไรใกล้ๆมันก็ติดแล้วมันก็รู้แล้วว่ามีไฟไม่มีไฟนะแต่แบบนี้เขาไม่ร้องนะนี่มันก็มี
เพื่อนผมชอบความท้าทาย
ก็คือนี่มันก็คือรั่วใช่ไหมคะ
ไฟ รั่ว
รั่วหมด
ห้องใครเนี่ย รั่วตามคนเนี่ย มันมีการผสมของไฟฟ้านะอย่างเนี้ยแต่เส้นไหนที่มันมีไฟวิ่งมันก็จะบอกอยู่นะ อันนี้ไม่ใช่รั่วนะอย่างเงี้ยคือมันมีไฟวิ่งอยู่ในสายนี้
อ๋อ
ใช่เพราะเนี่ยถ้าเป็นสายนี้ก็จะต่างกันจากท่อน้ำใช้นะครับท่อน้ำใช้ก็จะหนากว่า เพราะว่าต้องทนแรงดันของปั๊มเมื่อเราเปิดปิดปั๊มเนี่ยท่อมันจะสั่น
8.5
ถ้าศัพท์ช่างเขาจะเรียกว่า water hammer หรือว่าค้อนน้ำนะครับ ถ้าเราต่อไม่ดีนะต่อไม่ดีก็คือการที่เราต่อ ท่อเข้าไปแบบนี้อย่างบางคนเนี่ยเขาใช้นิ้วจุ่มกาวแล้วก็ทา แต่จริงๆมันต้องใช้แปรงทาสี แปรงทาสีเล็กๆนะครับจุ่มที่กระป๋องกาวแล้วก็ป้ายให้ทั่วนี่คือสาย L นะครับสายลายที่มัน